Oriental Dragon คือกลุ่มลึกลับที่คอยรักษาความสงบ โดยอาศัยพลังของมังกรโบราณ ในฐานะผู้นำนินจารุ่นใหม่ ไอริ ไม่ได้สืบทอดเพียงฉายาโจนิน แต่ความสามารถของเธอยังได้รับการยอมรับจากมังกรโบราณ และยังมี Dragon Mark อันทรงพลังอีกด้วย เมื่อกลางคืนมาถึง กลุ่มนินจาที่นำโดยไอริ ได้มุ่งหน้าไปช่วย Temple of Light จากกองทัพแห่งความมืด ด้วยสุดยอดทักษะไอริ สามารถหลบการจู่โจมจากเวทมนต์ดำได้ง่ายๆ พวกฟอเรนนับพันทรุดลงแทบเท้าเธอ เธอเป็นดั่งใบมีดพุ่งเข้าหามาล็อก ผู้นำกองทัพปีศาจทิ้งร่างอันโชกเลือดที่เธอฟาดฟันเป็นทางทอดยาว แต่ไอริก็บาดเจ็บหนักเช่นกัน เมื่อเธอเข้าถึงตัวมาล็อกได้ เขาจึงล้างแค้นไอริที่จัดการสมุนของเขา ด้วยการมอบบาดแผลฉกรรจ์ให้ไอริ เธอเสียเลือดไปมาก ทำให้เธอรู้ว่าไม่มีทางชนะในการต่อสู้ที่ยืดเยื้อ เธอจึงใช้พลังเฮือกสุดท้าย ชูดาบขึ้น และฟันลงที่มาล็อก พลังวิญญาณมังกรที่ถูกปลดปล่อยออกมา นั้นรุนแรงมากจนมาล็อกทำอะไรไม่ถูก นอกจากใช้ปีกของเขา กันการโจมตีของไอริ และปีกคู่นั้นก็ถูกบดขยี้โดยพลังของดาบไอริ ทำลายความสามารถของศัตรูในการต่อสู้ ของผู้นำทัพไร้เทียมทานอย่างสิ้นเชิง มาล็อกต้องหนีกลับเพื่อฟื้นฟูพลัง และปล่อยให้กองทัพปีศาจเผชิญหน้ากับความพ่ายแพ้ ความมุ่งมั่นของไอรินั้น แสดงให้ทุกคนได้เห็นถึงการต่อสู้ในครั้งนี้ ทุกคนจึงเคารพไอริ แม้แต่ปีศาจที่ชั่วร้ายที่สุด ยังไม่อาจต่อกรกับเธอได้ เป็นชีวประวัติของไอรินะครับ ดีไม่ดีติชมได้นะครับ ขอบคุณมากครับ